อ่านะครับ เรามาพบกันในช่วงที่สองของรักถิ่นรักไทย ช่วงนี้เป็นช่วงสัมภาษณ์นะครับ แขกรับเชิญนะครับ วันนี้น้องหนุ่ยเชิญใครมาครับ เกริ่นนำให้ท่านผู้ฟังได้ฟังหน่อย
ก็ <laughs> วันนี้นะครับเราอยู่กับคุณหมอปุ๊กนะครับ คุณหมอปุ๊กได้ยินไหมเอ่ยนะครับ คุณหมอปุ๊กยัง อ่า คุณหมอปุ๊กเปิด เปิดไมค์ด้วยครับ โอ โอ
สวัสดีค่ะ
อ่า ตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอปุ๊กนะครับแพทย์หญิงณัฐริดาบรรเทิงใจ
นะมามาแล้วนะครับ
เขาบอกว่าเป็นคุณหมอนักร้องเสียงใสนะครับ อ่า นะครับ คุณหมอ คุณหมอ คุณหมออยากแนะนำ แนะนำตัวกับท่าน ท่านผู้ ผู้ฟังไหมฮะ เชิญ เชิญคุณหมอครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๊ก ณัฐริดา บรรเทิงใจนะคะ ก็อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นแพทย์ intern หรือว่าเป็นแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปค่ะ อยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ค่ะ
อ่านะครับ
อืม นะครับ
ช่วง ช่วง ช่วงที่ผ่านมานะครับ
อ่ะ น้องหนุ่ยที่ผ่านมาเนี่ยเคยรู้จักได้ยินชื่อหมอปุ๊กมาก่อนไหมก่อนหน้านี้
ผม ครับ จริงๆ จริงๆ ได้ยินแบบว่าช่วงล่าสุดเลยคือในคลิป TikTok ฮะ ที่ ที่ดูผ่าน
อืมอืม
ผ่านทีวีด้วยว่าเป็นคุณหมอที่ ที่ร้องเพลงเพราะมากที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็คือตอนแรกก็ได้ยิน ได้ยินแบบนั้นก็เลยแบบไปติดตามดูว่าโอ้โหคุณหมอนี่คือแบบเป็นแชมป์ คือตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมเป็น เป็นคุณหมอที่แบบร้องเพลงเพราะมากนะครับ คนไข้น่าจะต้องสงสัยว่าทำไมคุณหมอร้องเพลงเพราะมาก ก็เลยไปดูว่าอ๋อคุณหมอแบบผ่านเวทีการประกวด โอ้โห แชมป์ระดับ ยี่สิบ สมัยเลยฮะ พี่วิเชียร
อืมอย่างงี้แล้วงี้เราต้องคุยเรื่องความเป็นมานิดหนึ่งครับทำไมถึงชอบร้องเพลงครับคุณหมอปุ๊กครับ
ครับ
อ๋อ คือหนูจำความได้ก็ร้องเพลงแล้วค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าที่บ้านตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
อืม
แม่ชอบร้องเพลงกล่อมด้วย แล้วก็คือบ้านหนูก็จะอยู่ในแบบ
อืม
ไม่ได้อยู่ในเมืองมาก ก็จะอยู่ชานเมือง เวลามีแบบงานวันพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในหมู่บ้านก็จะชอบเปิดเพลงลูกทุ่งตลอด เราก็จะซึมซับมาตลอดนะคะ
อืมครับว่าก็เลยทำให้ชอบรักเพลงลูกทุ่งไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับหลังจากนั้นเอ่อพอชอบเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อได้มีการประกวดเริ่มต้นประกวดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มต้นประกวดเลยตอนประมาณปหนึ่งค่ะ
หนึ่งโอ้โฮ
โอ้โ
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง
ห
ตอนนั้นเป็นแบบงานวันเด็กค่ะ งานวันเด็กตอนแรกก็ไม่รู้ว่าคุณครูพามาประกวดด้วยซ้ำนะคะ
อืม
รู้แค่ว่าคุณครูจะพามาร้องเพลง
ครับ
สรุปว่าเรามารู้ตัวอีกทีว่าเรามาประกวดตอนที่เขาประกาศผลแล้วว่าเรา เอ้ย ได้รางวัลชนะเลิศ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าตอนขึ้นไปร้องเพลงก็คือไม่คิดว่านั่นคือการประกวดใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่
เหรอครับ
<chuckles>
โอ้โห นี่คือโดน
ค่ะ
โดนคุณครูแบบหลอก หลอกใช่ไหม หลอกล่อขึ้นไปหรือเปล่าฮะ
ไม่ ครูไม่ได้หลอกค่ะ แต่คือเราเข้าใจว่าแบบร้องเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
อ๋อ
นึกว่าประกวดนึกว่าให้ร้องเพลงโชว์อา
อ๋อ
ค่ะ
นะครับแสดงว่าเป็นคนร้องเพลงเพราะมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับ
ก็พอร้องได้มาตั้งแต่เด็กอะค่ะ
ครับ ไม่ ไม่ใช่พอร้องได้หรอก ดูอาการแล้ว
<chuckles>
ตั้งแต่ถ้วยใบแรกแต่ ป. หนึ่ง นี่ไม่น่าจะพอร้องได้ เออ เอาน้องหนุ่ย น้องหนุ่ย ป.
ครับ
หนึ่ง นี่ทำอะไร ร้องเพลงเป็นไหม ป. หนึ่ง อ่ะ ป. หนึ่งได้แต่เพลงช้าง
โอ้โฮปหนึ่ง ปหนึ่ง นี่ท่อง
ช้างช้างช้างได้แค่เนี้ย
กกอไก่ถึงฮอนกฮูก กอไก่ถึงฮอนกฮูกยังท่องท่องได้ไม่คล่องเลยครับคุณหมอ
เออยังไม่ได้เลย เออ หมอปุ๊กได้รางวัล
<laughs>
ป. หนึ่ง ได้รางวัลชนะเลิศไปแล้วนะครับ
ตอนนั้นจำได้ไหมครับว่าว่าร้อง
เออหมอปุ๊กถาม อ่า
ครับ อาจจะแต่อยากรู้ว่าตอนนั้นน่ะตอนปหนึ่ง
ครับอ่าเชิญเชิญเชิญ
ร้อง ร้องเพลงอะไรครับคุณหมอจำได้ไหม?
เพลงแรกที่ร้องเลยตอนนั้นเป็นเพลงใจอ่อนค่ะ ของคุณฝน ธนสุนทร
อ๋อครับ
อ๋อกำลังจะถามว่าก็ลูกทุ่งมาตั้งแต่ โอ้โฮ เพลงแรกที่ร้องก็คือลูกทุ่งเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ ตอนเด็กร้องลูกทุ่งมาตลอดเลยค่ะ
อืม
อ๋อแสดงว่าแสดง
ไม่ไม่เปลี่ยนแนวเลยใช่ไหมฮะ เป็นลูกทุ่งเลย เป็นไม่เปลี่ยนแนวเลยใช่ไหม
ครับ
ก็เพิ่งตอนพอแบบว่าโตมาหน่อย
อา
ก็เริ่มฝึกร้องแนวอื่นบ้าง เช่น สตริง ลูกกรุง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม <coughs> แต่โดยจิตวิญญาณแล้วเป็นเพลงลูกทุ่งเลย น้องหนุ่ยฟังเด็ก
ใช่
ฟัง ฟังคุณหมอตอนปหนึ่งร้องเพลงดีกว่า นะ ดูที่ว่าตอนปหนึ่งร้องเพลงกับเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ใจอ่อนนี่เป็นยังไงบ้าง เออ ท่านผู้ฟังหลายท่านก็อาจจะ เอ๊ะ ร้องเพลงเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
อ่ะ ลอง ลอง ลองสักท่อนหนึ่งครับ
เพลงใจอ่อนใช่ไหมค
เพลงที่ร้องปหนึ่งแล้วได้รางวัลเนี่ย ใจอ่อน ใจอ่อน เออ ใจอ่อนเลย
ะ?
ใจอ่อนเลย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ได้ค่ะ แต่ก่อนแต่ไรหัวใจกล้าแกร่ง ใจเคยเข้มแข็งเหมือนแท่งเหล็กหนา ชายตามตื้อตามจีบเรื่อยมา ฉันไม่เคยนำพา เก็บเอามาสนใจ
อ่า พอนะครับปรบมือให้กับ
โอ้โฮ
ปรบมือให้กับ
ค่ะ
น้องปุ๊กตอนปหนึ่ง
โอ้โฮ
<chuckles>
อ่า
ผมฟัง ผมฟังรู้สึกว่า
นี่ปหนึ่ง
จริง ๆ สามารถแบบนั่งฟังได้แบบเพลิน ๆ ได้เลยนะครับ คือแบบ โอ้โฮ นี่ขนาด
ครับ
ไม่ ไม่มีดนตรีคือแบบ โอ้โฮ เอาจริง ๆ นะครับ คือขนลุกเลย เสียงคุณหมอแบบ อื้อฮือ
ใช่
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะหลังจากปหนึ่งและหลังจากปหนึ่งนี่พัฒนาตัวเองยังไงครับ เรื่องการร้องเพลง
อ๋อ ก็จะแบบว่าร้อง เรื่อย ๆ ตลอดตั้งแต่ ป. หนึ่ง ก็จะประกวด
อืม
แบบว่าคุณครูก็จะส่งเป็นงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
อืม
ครับ
เอ่อ ประกวดมาเรื่อย ๆ เลยค่ะ ก็จะมีคุณครูคอยฝึกให้บ้างตามโอกาส
อืม น นั้นแสดงว่าจริง ๆ คุ คุณหมอก็คืออยู่ในวงการเวทีการประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่แบบ ปหนึ่ง เรื่อยมาจนถึง มอ่าประถม
ตั้งแต่ประถมใช่ไหม อย่างนี้ต้องตั้งแต่ประถมศึกษา
ประถม
ใช่ค่ะ
เลย
มัธยม
ใช่
อ๋อ นะครับแล้ว
ใช่
ก็มันก็น่าจะเริ่มมาตั้งแต่เวทีเล็ก ๆ ใช่ไหมครับ เวทีเล็ก ๆ ความกดดันก็จะแบบจากเริ่มเล็ก ๆ จนแบบว่า ก็เลยพอ พอมาแบบบรรยากาศของการประกวดที่แบบ โอ้โฮ ต้องเวทีระดับประเทศที่คนดูทั่วประเทศอะ ความรู้สึกแรกที่ ครั้งแรกเลยรู้สึกยังไงบ้างครับ?
อ๋อ คือถ้าได้มีโอกาสมาในเวทีที่ใหญ่ขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ คือ โอ้ ตื่นเต้น <chuckles> ตื่นเต้นมาก
ครับ
ค่ะ ตื่นเต้นมากจริง ๆ คือเวลาเป็นคนที่แบบตื่นเต้นแล้วจะมีอาการมวนท้อง แล้วก็ท้องเสีย ณ วันนั้น <chuckles> เข้าห้องน้ำหลายทีมาก
อืม
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องข่มใจไม่ให้แบบว่าตื่นเต้นนะคะ <chuckles>
อืม
ถึงถึงตอนนี้คงไม่มีแล้วล่ะอาการตื่นเต้นหลังจากที่ผ่านไปหลายหลายรายการนะครับรายการใหญ่ๆที่นอกจากรายการที่เรารู้จักเนี่ยมีการประกวดคุณหมอปุ๊กได้ประกวดรายการไหนบ้าง
<laughs>
อ๋อ ถ้าเป็นในรายการก็จะมีรายการดนตรีชิงทุนทางช่องวัน
อ่า
ค่ะ
ครับ
ครับอืม
แล้วก็ชุมทางดาวทองทางช่องเจ็ด
อืม
ช่องเจ็ด
ค่ะ แล้วก็มีกิ๊กดู๋สงครามเพลงค่ะ
ช่องเจ็ดอืม
ช่องเจ็ด แล้วก็
อืมครับ
เงาเสียงใครครับอันนี้เงาเสียงใครเอ่ย
อ๋อ หนู หนูไม่ได้ร้องเงาเสียงค่ะ แต่เป็นในนามของจังหวัดน่ะค่ะ ที่จะเป็น
อ๋อ
อ๋
จังหวัดมาแข่งกัน
ตอนนั้นเขามีใช่ใช่ใช่ใ
อ
ใช่ค่ะ
ช่ช่วงหนึ่งเขามีจังหวัดจังหวัดมาประกวดกันครับ
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีรายการมาสเตอร์คีย์ช่อง สาม ค่ะ
อืม
อืม
นี่หมดแล้วเกือบหมดแล้วนะเกือบหมดแล้วรายการ
<laughs>
ประกวดเพลงลูกทุ่งในประเทศไทยทางทีวีเนี่ยคุณหมอปุ๊กไปเกือบหมดแล้วประทับใจประทับใจเวทีไหนที่สุดเลยครับรู้สึกว่าตัวเองได้ทำเต็มที่ปล่อยพลังปล่อยความชอบวิถีของคนบุรีรัมย์คนอีสานคนลูกทุ่งบ้านเราเนี่ยชอบเวทีไหนมาก
ค่ะ หนูส่วนตัวชอบรายการดวลเพลงชิงทุนค่ะ เพราะว่าเหมือนเราได้ร้องหลาย
อืมอืมครับ
ๆ หลาย ๆ เพลง
อือ
ค่ะ
อืม
ฮึ
ใช่ แล้วก็เหมือนได้แบบแสดงความเป็นตัวตน แล้วก็แสดงความแบบ อ่า โชว์ความสามารถในหลาย ๆ รูปแบบเพลง ทั้งเพลงช้า เพลงเร็ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกชอบมาก
อืม โอ้โฮ เพราะว่า ยี่สิบ ยี่สิบ สมัยใช่ไหมครับคุณหมอ
ค่ะ
โอ้โฮ ก็ ยี่สิบ สมัยนี้ก็คือก็ต้องแบบ โอ้โฮ ทำงานหนักเลยใช่ไหมครับ อยาก อยากเล่าวิธีการแบบฝึกซ้อม หรือการเลือกเพลง หรือ หรือทำยังไงที่ทำให้เราแบบอยู่มาถึงแบบ ยี่สิบ สมัยอะครับ
อย่างแรกเลยคือหนูก็เลือกเพลง ส ที่แบบตัวเองชอบก่อนอะค่ะ ชอบในความหมาย
อืม
ชอบใน อ่า ทำนองเพลงอะค่ะ แล้วก็ต่อมาก็คือเลือกเพลงที่สามารถร้องได้คล่องเข้าปาก แล้วก็เหมาะกับโทนเสียงของเรา มันไม่ใช่ทุกเพลงที่เราจะแบบสามารถร้องได้แล้วเข้าปากอะค่ะ ก็ต้องอาศัยระยะเวลาในการเลือกเพลงตรงเนี้ยประมาณหนึ่งด้วยค่ะ
อืม อื
อืม
ม ครับ
ครับ
ฝึกซ้อมตอนไหนครับคุณหมอ
ปกติเนี่ย
<chuckles> อยาก อยากรู้ว่าคุณหมอแบบใช้เวลาช่วงไหนในการฝึกซ้อม
เออ
หรือว่าเลือกเพลง หรือว่าอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าคือคือต้องอาชีพอาชีพแบบคุณหมอก็ต้องไปทำงานแบบเนี้ยนะเนี่ย
ก็
ครับ
นะแบบเนี้ยเอาเวลาไหนไปฝึกซ้อมเอาเวลาไหนไปเออ
ไปเลือกเพลงไปครับ
ก็ตอนนั้นเป็นเป็นนักศึกษา
เชิญครับคุณหมอ
ตอนนั้นเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่ ก็อาจจะไม่ได้แบบทำงานหนักมากอะค่ะ
อ่ายังมีเวลา อ่าครับ
ก็จะมีช่วงเวลาว่างประมาณแบบ ห้าโมงเย็น เป็นต้นไปค่ะ
อืม
ในวันไหนที่เราไม่ได้มีเวร เราก็จะมีเวลาว่างมากขึ้น ซึ่งปุ๊กก็จะชอบออกกำลังกาย ซึ่งเวลาที่ออกกำลังกายก็จะฟังเพลงไปด้วยค่ะ
อืมครับ
ฟังเพลงว่าต้น อย่างแรกเลยคือฟังต้นฉบับว่าเขาร้องยังไง แบ่งวรรค แบ่ง วรรคตอนอะไรยังไง แบ่งลมหายใจยังไง อันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ฟังตอนออกกำลังกาย ส่วนเวลาหลังจากออกกำลังกาย หรือว่าเวลาว่างค่ะ ก็จะมานั่ง นั่งร้องให้เป็นแบบปรับให้เป็นแนวของตัวเองอีกทีหนึ่ง ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวันน่ะค่ะ
อื
อืม นะครับ
ม ครับ
นี่คือคนชอบนะ คนชอบลูกทุ่ง
ใช่ใช่
เอ่อ ต้อง ต้องจำเนื้อเยอะไหม เวลา หรือเขา เขามีเนื้อให้ดูไหม คือจริง ๆ ไม่ ยังไม่เคยถามใครเนาะ มัน
ครับ
คือสมมุติว่าวันต่อวันเช้าก็บันทึกเทป บ่ายก็บันทึก อย่างเงี้ยนะ เราจะจำเนื้อเพลงได้ยังไง มันต่อเนื่อง ต่อเนื่องทุก ๆ วันอะ
อืม ครับ
คือส่วนใหญ่เพลงที่เลือกมาจะจำได้อยู่แล้วอะค่ะ
อ
อืม
เหมือนเราฟังบ่อย
ื ม
ๆ ก็จะเข้ามาอยู่ในสมองโดยที่แบบไม่ต้องนั่งท่องอะค่ะ ก็คือแบบหลับตาเราก็สามารถร้องได้เลย คือแบบอาศัยการฟังบ่อย ๆ ก็จะชินไปเองอะค่ะ
อืม
อืม ส่วนใหญ่นี่การประกวดอย่างที่คุณหมอปุ๊กพูดเนี่ยนะครับ มันมีการมี เทก หนึ่ง มี มี มีบาง เทก ไหม ซึ่งร้อง ๆ ไปแล้วมันไปไม่ได้ แล้วต้องมีการ เทก ใหม่อะ
อ๋อ ถ้าเป็นการประกวดจริง ๆ ถ้าเราร้องไม่ได้เลย เขาก็จะไม่ได้เทกใหม่นะคะ
ไปเลยใช่ไหม?
ก็ไปเลยก็เอาตามความ
อ๋อ ไปเลย
อืม
ที่เราแบบ
ไปเลย
แสดงออกไป ณ ตอนนั้นเลยอะค่ะ
อืม
อืม ครับ ก็คือการประกวดโดยแท้จริงอะนะ นะครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ
คุณหมอครับ อืม คุณหมอมีศิลปินในดวงใจไหมครับ ที่แบบทำให้เราแบบอา
อืม
ที่แบบเอาเพลงของ ของ idol ของเรามาร้องบ่อย ๆ มีไหมครับ?
ค่ะ ก็คือหนูชอบฟังเพลงของแม่ผึ้ง พุ่มพวง ดวงจันทร์มากค่ะ รู้สึกว่าเพราะ
อืม
เพราะมาก ค ฟังแล้วเข้าถึงใจ
อ้อ ฟังเพลงของแม่ผึ้งเนี่ย ครั้งแรกจำได้ไหมครับว่าช่วงนั้นนี่ ช่วงอายุเท่าไรครับคุณหมอ?
เอ่อ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วงประมาณ ป. สาม อะค่ะ เพลงสาวเพชรบุรี
อืม สาวเพชรบุรี
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ แล้วหนูก็ประกวดแต่เพลงเนี้ยมาตลอด
แต่หลังปีสามห้าใช่ไหม อืมหลังปี
อะไรนะคะ?
เออ
สามห้า เลยใช่ไหมครับ เพราะแม่ผึ้งนี่เสียไปตอนปี สามห้า พฤษภาปี สามห้า ประมาณนี้นะครับ
อืม
หมอปุ๊กน่าน่าจะ
อืมครับ
น่าจะอยู่หลังนั้นนะครับ เป็น เป็นรุ่นรุ่นรุ่นหลังจาก
ใช่ป. สามก็น่าจะประมาณ สี่สิบหก
ปี
สี่เจ็ด ประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ เกือบ สิบปีหลังจากที่แม่ผึ้งเสียไปแล้วนะครับ
ครับ
ก็เกิด ก็เกิดหมอปุ๊กขึ้นมาเนาะ เอ๊ะ สาวเพชรบุรีนี่เป็นเพลง
อืม
ปกตินี่พี่หนุ่ยเคยฟังเพลงหมอปุ๊กทั้งหมดไหม เคย เคยไล่ ไล่ดูคลิปต่างๆไหม
ตอนนี้ ตอนนี้ไล่ ไล่ฟังเพลงของ ของคุณหมออยู่ครับ นะครับ ก็ในรายการเนี่ยแหละครับ
ส่วนใหญ่เป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วอ่ะ ส่วนใหญ่เพลงช้าหรือเพลงเร็ว
เป็น เพลงช้า ใช่ เพลงช้าเพลงช้าใช่ครับ
เพลงช้าใช่ไหม รวม
ใช่ครับ
รวมทั้งเพลงนี้ด้วยสาวเพชรบุรีครับ เดี๋ยว เดี๋ยวต้อง ต้องฟังเพลงนี้
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นเพลงที่ชอบนะครับ ต้อง ต้องสักหนึ่งท่อนแล้วล่ะหมอปุ๊กครับ
ครับ
อ่ะ
อ๋อ
ฟังเสียงสดๆจากหมอปุ๊กครับ เพลงนี้เลยเป็นเพลงที่ชอบนี่เลย
<laughs>
สาวเพชรบุรีครับ
ใช่ค่ะ หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี
อ่ะพอแล้วครับพอแล้วร้องมากกว่านี้เดี๋ยวคนฟังร้องไห้ตามไปด้วยนะพอแล้วครับพอแล้ว <chuckles>
อื ม <laughs> เข้าเข้าใจแล้วว่า
เป็นไงเป็นไงเสียงเป็นไงบ้างเสียงคุณหมอ
ครับ ก็โอ้โฮถ้าเกิดวันนั้นผมต้อง ต้อง ถ้าแวะไปที่โรงพยาบาลของคุณหมอนี่ ก็คือวันไหนคุณหมอร้องเพลงนี่ต้อง ต้องขอไปฟังนะครับ เพราะว่าฟัง คุณหมอเป็นคน
อืม
จริง ๆ เป็นคนร้องแบบไม่ต้องมีดนตรีก็ ก็มีเสน่ห์มากนะครับ แล้วก็ฟัง สามารถแบบฟังเพลิน ซึ่งผม ผมเชื่อว่าจริง ๆ แล้วอะ ไม่ใช่ทุกคนจะทำแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ โอ้โฮ สัมผัสได้เลยว่าคุณหมอเป็น สมแล้วครับที่ <chuckles> เป็นแชมป์ ยี่สิบ สมัยนะครับ
อืม
ขอบคุ
<chuckles>
คือคือบางคนเนี่ย
ณค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีดนตรีคลอเนี่ยจะร้องเพลงไม่ได้นะต้องมีดนตรีคลอดนตรีนำอะไรไปด้วยนะนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้คุณหมอถามอย่างนี้ดีกว่าว่าระหว่างอาชีพของเราซึ่งเป็นหมอเนี่ยกับการร้องเพลงตัวนี้มันไปด้วยกันได้ยังไงบ้าง
อ๋อ คือการร้องเพลงค่ะเป็นงานอดิเรก
อืมครับ
ซึ่งหนูว่าส่ง ส่งเสริมในการทำงานมาก ๆ เลย เนื่องจากว่าเวลาที่เราแบบเหนื่อยมาก
อืม ครับ
ๆ แล้วเราได้มาทำในสิ่งที่เราชอบ นั่นก็คือการร้องเพลงอะค่ะ จะทำให้เราอะหายเหนื่อยจากการทำงาน แล้วก็กลับไปทำงานได้อย่างมีความสุข อันเนี้ยคือไปด้วยกันได้ดีมาก
ครับแล้วในเฟซบุ๊กที่คุณหมอไปร้องเพลงที่โรงพยาบาลนี่ร้องร้องช่วงไหนครับเห็นเห็นพยาบาลเอาดอกไม้เห็นคุณหมอเพื่อนที่เป็นหมอด้วยกันเอาดอกไม้เอาอะไรมาให้เนี่ยแม่บงแม่บ้านปรบมือให้เนี่ยครับเป็นเป็นช่วงไหนครับ
อืม
อันนี้เป็น ใช่คลิปที่จาก TikTok ไหมคะ ใช่ ใช่ไหมคะ?
อา
เหรอ อืมนะครับมีมีคลิปหนึ่งอยู่
ก็ตอนนั้นเป็นช่วง เป็นช่วงที่กำลัง ที่กำลังจะแยกย้ายกลับบ้านอะค่ะ ซึ่งวันนั้นก็คือเป็นวันที่จะ
อ๋อ
ฉ เป็นวันฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลบุรีรัมย์ แล้วตอนนั้นก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านแล้ว พี่พยาบาลก็เลยแบบ อา ขอ ขอฟังนิดหนึ่ง เพราะว่ารู้ว่าเราแบบร้องเพลงได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะครับก็เลยก็เลยกลายเป็นที่มาของคุณหมอเสียงเพราะไปเลยนะครับ
อื มครับ จริง ๆ จริง ๆ ผม ผมเห็นข่าวนี้ ก็คือผมดูด ดูช่องไทยรัฐทีวีพอดีนะครับ
เนี่ยภาพเนี้ยใช่ใช่ใช่เนี่ยตัวเนี้ยช่องเนี้ยช่องเนี้ย
ผมก็เลยโอ้อาใช่ครับข่าวข่าวนี้ผมก็แบบอ๋อ
ภาพเนี้ยภาพเนี้ย
วันนี้ผมจะได้มาสัมภาษณ์คุณหมอปุ๊ก ก็รู้สึกว่ายินดีมากเลยครับ
เนี่ยภาพนี้เลยเนี่ย ภาพนี้เลยคุณหมอภาพนี้เนี่ยครับภาพนี้ที่มีคนชอบมากแล้วไปดู
ครับ
TikTok ใช่ไหมครับคือชุดนี้เป็น
ใช่
TikTok ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
<chuckles>
อืม
ตอน ตอนนี้ ตอนนี้หลังจากที่คลิปนี้ออกไปนี่มีแบบคนไข้ หรือว่าแบบพี่ ๆ น้อง ๆ ให้ ให้คุณหมอมาร้องบ่อยขึ้นไหมครับ หรือว่า feedback เป็นไงบ้างครับ?
ก็จะมีคนแซว ๆ ค่ะว่า อา ร้องเพลงให้ฟังหน่อย อะไรอย่างงี้ เยอะขึ้นค่ะ
อืม
<chuckles>
<chuckles>
มี มีคนไข้มารักษาคุณหมอแล้วแบบว่าขอฟังเสียงคุณหมอแบบรักษาไปด้วย แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย <chuckles>
ก็ยังไม่มีนะคะ เพราะอาจจะด้วยแบบเวลาทำงานหนูใส่แมสแบบเยอะ
อืม
ใส่แมส สอง ชั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะจำไม่ได้ <chuckles>
อาใช่ ๆ ๆ มันต้องดูแลตัวเอง อืม ๆ ใช่ ๆ มันต้องดูแลตัวเองนิดหนึ่งเนาะ
<chuckles>
เราไม่สามารถจะร้องเพลงได้ในช่วงปฏิบัติงานนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
เอ่อ ภาษาเป็นคนบุรีรัมย์เนี่ย ปกติแถวอีสานใต้นี่ รอเรือ ลอลิงจะชัดมาก ภาษาของเรากับภาษาเพลงลูกทุ่งน่ะไปด้วยกันไหมครับตอนนี้?การใช้ภาษาไทยไปด้วยกันไหม?
คิดว่าไปด้วยกันนะคะ คือด้วยความที่ภาษาไทยอะค่ะจะมี
อืม
เราควรที่จะต้องออกอักขระ รอเรือ ลอลิง ให้ชัด ใช่ไหมคะ ยิ่งอีสานใต้จะเป็นภาษาถิ่น
ครับ
ก็คือภาษาเขมร
รอเรือชัดมาก
ภาษา
อา
ใช่ ก็ยิ่งชัดมากขึ้น
อื
แล้วก็ออกง่ายขึ้นเลยทีนี้
ม
<chuckles>
<chuckles> ครับ
ครับ
อืม
คือมันเป็นเสน่ห์ของ ของหมอปุ๊ก ท่านที่ฟังเพลงของหมอปุ๊กลองดูนะครับว่า รอเรือ ลอลิงนี่จะชัด ชัดโดยพื้นฐานของคนอีสานใต้ที่ออกรอเรือชัดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาถึงคุณหมออาชีพ อาชีพแบบคุณหมอนี่เนาะ ก็เป็นอาชีพที่ทุกคนใฝ่ฝัน แล้วอาชีพนักร้องก็เป็นอีกอาชีพหนึ่ง ถ้ามีเยาวชนอยากจะเป็นทั้งหมอ เป็นพยาบาล แล้วก็เป็นนักร้องเนี่ย เขามีโอกาสเป็นไปได้ไหม ควรจะต้องแบ่งเวลายังไงบ้าง มัน มันจะมีจุดเปลี่ยนตอนที่หมอปุ๊กเรียน มหก อะ เราต้อง เอนทรานซ์ หรือต้องสอบเข้าเพื่อเป็นหมอได้ ซึ่งมัน มันคนละเรื่องนะ มันไม่ใช่สายบันเทิง มันเป็นสายที่ต้องเป็นวิทยาศาสตร์ล้วนๆประมาณนี้นะครับ จะ จะบอกเยาวชนคนรุ่นใหม่ยังไงบ้างครับว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะเป็นแบบที่คุณหมอเป็นได้เนี่ย
อืม คืออย่างแรกเลยเราต้องมีความชอบในสิ่งที่ทำก่อนค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะอยากเป็นอะไรก็ตาม อยากเป็นหมอคู่กับเป็นนักเขียน คู่กับนักร้อง อะไรเงี้ย เราต้องมีความชอบในงานนั้นจริง ๆ ก่อน เราถึงจะสามารถทำทั้ง สอง อย่างอะได้ดีอะค่ะ
อืม ครับ เป้าหมายเป้าหมายการร้องเพลงหมอปุ๊กนี่จะไปถึงไหนครับ
คุณ ครับ
อนาคตนี้
คือเดิมทีเป้าหมายร้องเพลง คือเราก็อยากเป็นนักร้องนะคะ <chuckles>
อืม อยากเป็นนัก
ใช
<chuckles>
ร้อง
่ แต่ว่าก็ ณ ตอนนี้ด้วยจังหวะหลาย ๆ อย่างทำให้เราไม่ค่อยได้ไปร้องเพลงมากนักอะค่ะ เช่นว่า อ่า จะเรียน เรียนเยอะแล้วลาไม่ได้ ลาได้ยากมาก คือหนูลาได้ยากมากตอนสมัยเรียน เวลามีงานร้องเพลงทีเราก็จะไปไม่ค่อยได้อะค่ะ ก็จะห่างหายจากการร้องเพลงไปพักหนึ่ง
อืม
อื
ก็จะหยุดยาวไปเลยเนาะ
ม
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับ อ่ะ ทีนี้พี่ก๊อฟช่วง เออ พี่หนุ่ยช่วงนี้มันมีโควิดเนี่ย เอ่อ ต้องให้ทำไงคุณหมอจะร้องเพลงโควิด หรือไม่จะมีคำแนะนำสำหรับพวกเราไหม สถานการณ์เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณหมอจะมาเราก็คุยเรื่องโควิดนะ ทุกที่มีโควิดหมดเลยนะครับ ในฐานะที่นอกจากจะเป็นนักร้องก็เป็นคุณหมอด้วย มีอะไรจะบอกพวกเราไหมครับ ใน ในเรื่องของการดูแลตัวเองต่อจากนี้ไป
อ๋อ คือช่วงนี้ก็เหมือนก็เป็นช่วงที่เปิด เปิดมากขึ้นเนาะ ต ก่อนหน้านี้จะมีแบบการล็อกดาวน์ อะไรงี้ เดินทางข้ามจังหวัดไม่ได้ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มได้แล้ว แน่นอนว่าเมื่อเปิดแบบจังหวัดมากขึ้นน่ะค่ะ การติดเชื้อก็อาจจะมีโอกาสที่จะสูงมากขึ้นกว่าเดิม ก็อย่างแรกเลย ง่าย ๆ ก็คือหลีกเลี่ยงการไปเจอคนเยอะ ๆในที่ชุมชนน่ะค่ะ
อืม
อ่า ถ้าหากว่าแบบเรารักษาระยะห่าง อะไรเงี้ย มันก็จะสามารถที่จะป้องกันโควิดได้ในระ ระดับหนึ่งแล้ว อย่างที่ สอง เลยก็คือใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา บางคนน่ะจะใส่ตลอดเวลาจริง แต่พอพูดปุ๊บดึงออก <chuckles>
อืมครับ
ดึงออกเพราะว่าแบบเหมือนหายใจไม่ทัน
อืมใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ๆครับ
เราควรจะต้องติดตลอดเวลา แบบปิดตลอดเวลาจริง ๆ สาม ก็คือหมั่นล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าจำเป็นที่จะต้องกินข้าวอะ ก็แยกกินข้าวกับคนอื่นดีกว่า แต่ถ้า
อืม
ต้องนั่งกินรวมกันก็อย่าลืมใช้ช้อนกลางด้วยค่ะ
อืม
อืม ครับ
ดีเลยครับ ครับ แล้ว แล้วคุณหมออีกฝ่ายหนึ่ง เรื่อง เรื่อง เรื่องวัคซีนครับ เรา คุณหมอมียังไงดีครับ แนะนำกับคนที่ยังไม่ได้ฉีด หรือว่ายังมีความกังวลอยู่งี้ครับคุณหมอ
ค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ คือตอนเนี้ยค่ะ ก็อาจจะเข้าถึงวัคซีนได้ง่ายขึ้นแล้วนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดยังไม่ฉีดแล้วสงสัยว่า เอ๊ะ เราจะต้องแบบไปฉีดที่ไหน เมื่อไหร่ ยังไงอะค่ะ สามารถที่จะโทรไปสอบถามที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้นะคะ หรืออาจจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชันหมอพร้อมอะค่ะ อาจจะมีข้อมูลอยู่ว่า อ่า ที่ไหนใกล้บ้านฉีดได้ แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่ายังกลัวอยู่ กลัวจากผลข้างเคียงอยู่ หรือมีโรคประจำตัว มียาที่กินประจำ ไม่แน่ใจว่าฉีดได้ไหมนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามแพทย์ได้ เพราะว่าในจุดที่ฉีดวัคซีนแต่ละที่น่ะค่ะ จะมีหมอ จะมีหมอประจำอยู่แล้ว เพื่อที่จะ อ่า พิจารณาว่าคนนี้ฉีดได้ไหม ฉีดได้หรือเปล่า หรือว่าไม่ได้ หรือต้องไปรักษาอะไรก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราสามารถสอบถามที่จุดฉีดนั้นได้เลยค่ะ
อื
อืม นะครับ
มครับนี่ก็
วันนี้เราได้ทั้ง สอง อย่างนะ นะ น้องหนุ่มนะครับ
ครับใช่
ได้ เอ่อ นักร้องคนนี้ที่เป็นคุณหมอมา มาร้อง
ครับ
แค่บางท่อนเราก็รู้สึกว่าคุณหมอร้องเพลงเก่งมากเนาะ นะครับมาเล่าเรื่องราวความเป็นมา
ใช่เก่งมากรู้สึกว่า ขออนุญาต อ่า ติดตามเป็น เป็นแฟนคลับอีก หนึ่ง คนนะครับคุณหมอ คุณหมอร้องเพลงดีมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็อีกนิดหนึ่งอยากจะ ถ้าจะติดตามผลงานของคุณหมอนะครับ มีช่องทางไหนได้บ้างนะครับ แล้วตอนนี้แบบอัปเดตผลงานให้กับผู้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ ก็สำหรับช่องทางที่ติดตามนะคะ ก็สำหรับในยูทูบนะคะ ก็จะมีชื่อว่า ปุ๊ก ณัฐริดา นะคะ ก็จะเป็นเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ส่วน
ครับ
เฟซบุ๊กนะคะ ก็จะมีแฟนเพจเฟซบุ๊กอยู่ค่ะ เป็นปุ๊ก ณัฐริดา บรรเทิงใจ เป็นภาษาไทยนะคะส่วน
อา
เอ่อเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะ
ครับ
ก็จะชื่อณัฐริดา บรรเทิงใจเหมือนกัน แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อ
ชื่อชื่อนี้มา
ในช่องครับ
ชื่อมาดีมากชื่อมาดีมากนี่ในช่องในช่องของคุณหมอที่เราคุยกันในช่องนี้คือช่องนี้ใช่ไหมครับที่เป็น Facebook นะครับ
อา
อ่านะครับที่เราได้เห็นผลงานต่างๆที่มานำพูดคุยกันในวันนี้นะครับนามสกุลคุณหมอบันเทิงใจเลยนะหนุ่ย
ใช่ครับ ครับ อา ใช่ครับเหมาะ
แสดงว่าต่อไปนี้ก็จะสร้างรักษาโรคด้วยแล้วก็รักษาใจไปด้วยรักษาโรคคือรักษาสภาพร่างกายเนาะก็ใครเป็นมากเป็นน้อยก็ดูแลไปตามที่วิชาชีพที่เรียนมาส่วนรักษาใจนี้แปลว่าสร้างความบันเทิงไปด้วยตามนามสกุลคุณหมอนะครับงั้นท่านผู้ฟังครับวันนี้เรามีมีโอกาสดีมากนะครับได้พูดคุยกันเอ่อรบกวนเวลาของการดูแลผู้ป่วยมาอยู่กับเราครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับเอ่อ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณหมอยังได้พูดถึงเรื่องของการดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่คุณหมอปุ๊กให้กับเรานะครับขอให้เป็นคุณหมอที่นะเป็นขวัญกำลังใจของพี่น้องประชาชนอยู่กับเรานานๆอย่าเพิ่งย้ายไปไหนนะเป็นคนบุรีรัมย์ก็อยู่บุรีรัมย์นั่นแหละเดี๋ยววันไหนที่แวะเวียนไปทางโน้นนะนะพี่หนุ่ยนะเราจะได้แวะเวียนไปเยี่ยมเยียนคุณหมอที่ไม่ได้ไม่ได้ไปรักษาหรอกนะจะไปไปดูว่ายังร้องเพลงอยู่ไหมคือบางทีคนพอเหนื่อยๆเพลียๆนี่มันร้องเพลงไม่ออกเหมือนกันนะต้องสร้างอารมณ์ให้กับตัวเองเอ่อฟีลลิ่งมันจะมาตอนไหนประมาณนี้นะครับขอให้เป็น
<laughs> ครับ ครับ <laughs> ครับ ครับ
ขวัญใจอีกดวงหนึ่งของของพี่น้องประชาชนเนาะนะครับอยู่กับพวกเราไปนานๆนี่คือหมอปุ๊กครับวันนี้เราได้พูดคุยกับหมอปุ๊กนะครับกำลังใจดีๆในขณะที่สังคมเรากำลังมีปัญหาอยู่หลายเรื่องนะครับโควิดก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับจากกำลังใจดีๆจากหมอปุ๊กครับสุดท้ายมีอะไรจะฝากไหมครับเรื่องของเพลงลูกทุ่งกับสังคมไทย
ใช่ครับ
เพลงลูกทุ่งก็คือเป็นเพลงที่แบบว่าสะท้อนวิถีชีวิตความคิด แล้วก็แบบโอ้หลายๆอย่างของคนไทยมานะคะ ซึ่งสำหรับหนูเป็นเพลงที่แบบมีคุณค่ามากเวลาฟังแล้วจะรู้สึกภูมิใจที่แบบเออได้เกิดมาเป็นคนไทย แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งในเพลงลูกทุ่งก็อยากจะเอ่อเชิญชวนทุกๆท่านนะคะมาฟังเพลงลูกทุ่งเพราะว่าเป็นเพลงที่ดีมากจริงๆค่ะ
อืมโอ้
อืม นะครับเราจะฟังจากหมอปุ๊กเนี่ยนะนะครับมันก็จะมีความหวานเพิ่มมากขึ้นอ่ะพี่หนุ่ยเชิญครับมีอะไรจะฝากหมอปุ๊กบ้างในช่วงนี้
ครับ ใช่แล้วครับ ก็เป็นกำลังใจให้ ให้คุณหมอนะครับ ในช่วงนี้อาจจะลด อาจจะต้องเหนื่อยกับการที่จะต้องดูแลคนไข้ แล้วก็ทั้งเรื่องของโควิดที่ ที่ช่วงนี้นะครับ ก็นะครับ ผมแล้วก็ตัวแทนจากทุก ๆ คนครับ ก็เป็นกำลังใจให้ ให้คุณหมอปุ๊ก แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุก ๆ คนเลยนะครับ
นะครับในช่วงสุดท้ายของรักถิ่นรักไทยนะครับขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านขอบคุณหมอปุ๊กนะครับณัฐริดาบรรเทิงใจนะครับจากโรงพยาบาลบุรีรัมย์ผ่านไปแถวนั้นนะครับอย่าลืมไปให้กำลังใจคุณหมอนะครับแล้วก็พวกเราสามคนคงต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันศุกร์ต่อไปนะครับเวลาบ่ายสามโมงเวลาดีๆของคนไทยกับรักถิ่นรักไทยสไตล์วิเชียรบัวบานครับวันนี้ผมวิเชียรบัวบานครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ผมหนุ่ย ณัฐวิทย์ครับ
คนสุดท้าย
ปุ๊กณัฐริดาค่ะ
อ่าลาทุกท่านไปก่อนนะครับลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮักถิ่นฮักไทย
รักถิ่นรักไทย
ฮักถิ่นฮักไทยเจ้า
รักถิ่นรักไทย สไตล์วิเชียร บัวบาน
อ่ะรายการเขาไปแล้วเนาะไปหรือยัง เอาเพลงไปแล้วนะครับ
ครับ